กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับอยู่ผมอีกสี่ครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาสกินพี่เอกกี้กับพี่thanakrit tv เอก นี่ของพี่เอกกี้ครับมา แป๊บนึง ทำไม โอเค นี่ครับผมนี่สกินพี่เขาเป็นอย่างนี้ครับ ต่อไปพี่กรีดหรือพี่thanakrit tv ครับมา T S I R N D แล้วก็ E E R I T N ตัว T V เอ้าเขียนผิดตรงไหนเนี่ย กรีแป๊บหนึ่งครับ ทอเวลาสักครู่ รอเขาเรือครับ นี่ครับ พี่เขาอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น กิจซีเฮแล้วก็โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยสวัสดีครับ